ออกรถวันนี้ มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์นางสูงสุด ห้า ปี ห้าหมื่นโลครับ สนใจคันไหน capture หน้าจอ inbox มานะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า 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 นะครับ ไปดูคันแรกเลยแล้วกันนะครับ มาไวเลยนิสสันนาวาร่าปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้ใส่คิ้วแล้วนะครับ สวยๆเลยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์น้อยนะฮะ สภาพเนี่ยดีมากนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ล้อแม็กใส่ให้แล้วนะครับ ใส่ให้แล้วนะครับ ยางก็เป็นออฟโรดนะครับ ยาง เอ ที นะครับ ภายใน Airbag Open Cab นะครับ สวยๆเลยกว้างขวางมากนะฮะ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เนี่ย ปี สองพันสิบแปด เนี่ย สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ ซุ้มขอบทะเบียนอะไรเดิมหมด มกเดิมหมดนะทุกอย่างสวยมากๆนะครับ คันนี้ฟังราคานะครับเฮียเทพให้แบบถูกสุดๆเลยนะครับ เอาไปที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โลครับ และที่สำคัญออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีมีนาคมปีหน้าครับ เอาไปเลย ขับฟรีจุกๆไปเลยนะฮะ เฉพาะค่างวดเนี่ยสี่ห้าหมื่นเลยนะครับ ประกันชั้นหนึ่งสองหมื่นล้อแม็กชุดนี้ให้ไปด้วยนะครับหักของแถมออกทั้งหมดนะครับ เหลือ สามแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ สนใจแคปหน้าจอ inbox มา ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องแค่ห้าปี วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน ปลายเท่านั้นครับ สนใจแคปหน้าจอมาเลยนะครับ มาต่อกันที่ D-Max ปี สองพันสิบเก้า ครับ อันนี้เอาใจวัยรุ่นนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงคาร์บอนแท้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี ยางลายบลูลินนะครับ รถสีขาวสวยๆเลยนะฮะ ภายนอกภายในนี่แจ่มมากนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เครื่อง Blue Power นะครับ วัดรอบ ห้า ตัวนะครับ blower นะฮะ สวยมากๆครับ โอ้โห เบาะหนังนะครับ เอี่ยมเลยนะฮะ พร้อมใช้พร้อมขายกันเลยทีเดียว จัดหนักจัดเต็มไปเลย ห้า คันนี้เฮียเทพให้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล และซื้อวันนี้ มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนครับ สนใจแคปหน้าจอมาเลยนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยฟรีล้อแม็กฟรียางใหม่ ฟรีฝากระโปรงคาร์บอน ฟรีวัดรอบ ห้า ตัว blower หนึ่งตัว ฟรีประกันชั้นหนึ่ง ออกรถวันนี้ จ่ายค่างวดให้ถึงเดือน มีนาคมปีหน้า รับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล รับประกันโครงสร้าง ชนหนักจนน้ำมีความตัดต่อ รับซื้อคืนเต็มราคาขาย และที่สำคัญออกรถวันนี้ ผ่อนเพียงงวดละ หนึ่งหมื่น เท่านั้น วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละหมื่น และไปผ่อนอีกทีเดือน มีนาคมปีหน้าครับ สนใจแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยครับมาต่อที่ไททันพัทไมแวกปี สองพันสิบเก้า ครับ สีส้มอิฐสวยมากๆ มือเดียวป้ายแดงฮะ กุญแจรีโมท central lock นะครับ บันไดข้างกันชนท้ายแม็กไลเนอร์กล้องหลังนะครับ ครบหมดเลยล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะ ยางเนี่ยคุณได้ Bridgestone นะครับ นะครับ สวยๆเลยภายใน open cab นะครับ ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction นะครับ ภายในสวยมากนะครับ เบาะหนังแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับ สวยๆเลยฮะ คันนี้เรียบจัดให้แบบราคาโคตรถูก ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีไฟชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปี ขับฟรีถึงมีนาคมปีหน้า คันนี้แถมเงินสดกลับบ้านไปเลยครับ ออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้านไปอีก สามหมื่น บาทครับไททันไมแวกครับ โอ้โห วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท รับเงินสดกลับบ้าน สามหมื่น บาท และมีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนครับ สนใจแคปหน้าจอ inbox มาเลยครับ มาต่อกันที่ไททันคันนี้ครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิดครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ สองหมื่น กิโลฮะ ใครที่กำลังมองหาไททันนะครับ ปีโฉมปัจจุบันไมล์น้อยๆ นะครับ ฝากคันนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สวยถูกคุ้มมากๆนะฮะ ภายในนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะครับ จอ แอล ซี ดี นะครับ สวยมากสะอาดมากนะครับ ไมล์สองหมื่นในสภาพโคตรเลี่ยมนะ บอกเลยว่าโคตรเลี่ยมนะฮะ ไม่ควรพลาดเลยดูเครื่องยนต์ครับ สภาพเครื่องใหม่กริบเลยนะครับ เมจิกหัวน็อตทุกจุดอยู่หมดนะฮะ หัวน็อตทุกจุดอยู่หมดฮะ โอ้โห สภาพนี้ จะไปหาจากไหนฮะ จัดไปเลยฮะ อ่ะโห ฟรีทั้งหมดครับ จัดไปเลยครับ อ่ะ สภาพเอี่ยมนะครับ เลี่ยมจริงๆนะครับ เอาไปครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่น โล ซื้อวันนี้มีนาคม ปีหน้าค่อยผ่อน แถมเงินสดกลับบ้านไปอีก สองหมื่น บาทครับ ออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาท แล้วก็ไปผ่อนทีเดือนมีนาคมปีหน้า ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กลางๆ เท่านั้น สนใจแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ นิสสันนาวาร่าปี สองพันสิบแปด ครับ สวยๆเลยครับ สีดำอีกหนึ่งคันครับ จัดไปเลย นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ จัดไปเลยครับ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ คันนี้ Open Cab Airbag นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ สวยเดิมประหยัดน้ำมันนะครับ สภาพนี้เดิมสุดๆเลย จัดไปเลยฮะ เครื่องยนต์ครับเป็น สองจุดห้า ดีเซลนะครับ เครื่องเดิมทั้งหมดนะครับซ้ายขวาเดิมนะครับฝากระโปรงมอกอยู่นะครับทุกอย่างเดิมหมดสภาพเดิมสุดๆเลยคันนี้เฮเทพจัดให้ราคานี้ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปีสิบแปดนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือน แปดพัน กว่าบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมและแถมเงินสดกลับบ้านให้อีก สองหมื่น บาทครับออกรถวันนี้รับเงินสดกลับบ้าน สองหมื่น บาทและมีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนผ่อนเดือน แปดพัน สนใจครับเจ้าหน้าจอ inbox มาเลยนะฮะมาต่อกันที่ไททันปีสองพันยี่สิบฮะโอ้โห สวยเดิมอีกหนึ่งคันครับ สวยเดิมอีกหนึ่งคันครับไททันปีสองพันยี่สิบมือเดียวป้ายแดงไม่น้อยหลักหมื่นอีกแล้ว นะครับ ภาพสวยเดิมพร้อมใช้พร้อมขับกันเลย นะฮะ อยากได้อะไรขอให้บอกกุญแจสองดอกครบนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์สามหมื่นกิโลเท่านั้นครับ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะฮะ สวยมากนะครับมี blower แถมให้อีกหนึ่งตัว นะครับสวยทุกคันขอบคุณมากครับ จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะฮะอยากได้อะไรขอให้บอกอีเทพจัดให้เลยนะ เอาไปเลยนะครับคันนี้อ่ะดูห้องเครื่องหน่อยฮะไหนเปิดฝากระโปรงแล้ว นี่ฮะ สวยเลี่ยมเอี่ยมนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ การันตีความสวยโครงสร้างเดิมหมดนะครับ common rail ดี ไอ ดี นะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับคันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับจัดไปเลยที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีไทยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมและแถมเงินกลับบ้านได้อีก สองหมื่น บาทครับผ่อนเดือนละ เก้าพัน ไปปลายเท่านั้นสนใจแคปชั่นหน้าจอ inbox นะครับวางจองเจ็ดบาทออกรถเจ็ดบาทผ่อน เก้าพัน ปลาย ซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น ครับสนใจแคปชั่นหน้าจอเลยนะครับมาต่อที่ บี ที ห้าสิบ ครับคันนี้ปีสิบห้าผ่อน หกพัน พอ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไป ผ่อนเดือนละ หกพัน ครับ บี ที ห้าสิบ ปีสิบห้าครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนครับสนใจแคปชั่นหน้าจอ inbox มาได้เลยนะครับ บี ที ห้าสิบ นะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วขออนุญาตกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับออกรถวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนทุกคันเลยนะฮะอย่างนี้จัดให้เลยคันนี้ครับ บี ที ห้าสิบ ปีสิบห้า ไฮเลเซอร์เครื่อง สองพันสอง ดีเซล สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่นโลและซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับสนใจแคปชั่นหน้าจอ inbox มาได้เลยครับมาต่อกันที่ นิสสันอเมร่าครับคันนี้ปีสิบสามครับผ่อน สี่พัน พอ นะฮะสวยเดิมเลยครับตัวท็อปสุดเลย สีน้ำตาลนะครับ สีนี้ก็ยอดฮิตนะครับ เซ็นเซอร์ถอยสี่จุดล้อแม็กเลนโซ่นะฮะ ภายในนะครับแอร์แบ็กคู่ปุ่มสตาร์ทแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับ เบาะหนังนะฮะเกียร์ออโต้ ภายในสวยเอี่ยมสะอาดนะครับเหมือนใหม่เลยนะฮะ จัดไปเลยครับคันนี้ จัดให้หนักๆเลยเอาไปที่ สองแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทพอ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองและประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลแล้วซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับผ่อนเดือน สี่พัน บาทเท่านั้นสนใจ capture หน้าจอเลยนะฮะมาต่อกันที่นี่ฮะ มิตซูบิชิมิราจนะครับสวยมากๆครับคันนี้ อีกหนึ่งคันครับ โอ้โห ใครอยากได้ รีบมาเอาเลยนะฮะใครอยากได้รีบมาเอาเลยนะฮะ โอ้โห คันนี้ปีสิบสี่ครับท็อปสุดปุ่มสตาร์ท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับและซื้อวันนี้ไปผ่อนทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นครับมิราจคันนี้ฮะ ออกรถวันนี้มีนาคมปีหน้า ค่อยผ่อนนะฮะ มาต่อกันที่แอททรานะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ออกรถวันนี้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน แอททรานะครับ ปี สองพันสิบหก ครับคันนี้สีดำนะครับล้อแม็กนะฮะ ภายในสวยเอี่ยมสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่นะฮะ จัดไปเลยครับกว้างๆเลยครับภายในสวยๆเลย นะฮะคันนี้เอาไปที่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองและประกันเครื่องเกียร์สี่ปี สี่หมื่น โลแล้วซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทสนใจ capture หน้าจอ inbox มาเลยนะฮะมาต่อที่แอททราจคันนี้ครับปี สองพันสิบเจ็ด ฮะโอ้โห จัดไปเลยครับสวัสดีทุกท่านเลย นะครับ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจนะครับแอททราจคันนี้จัดให้เลยฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับมาพร้อมกับ จอ แอล ซี ดี นะครับปุ่มสตาร์ทพวงมาลัยอ่ะปุ่มปะ เอาไม่ปุ่มนะอ่ะพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะครับเลขไมล์ครับ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นครับสวยๆเลย นะฮะอ่ะ เดี๋ยวพาชมหน่อยนะครับห้องเครื่องนะฮะ ใครอยากได้อะไรสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ครับสวยมากเดิมหมดนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับคันหน้าเดิมคันบนเดิมซ้ายขวาเดิมนะครับสวยมาก นะครับจัดไปเลยฮะ โอ้โห นะคันนี้เอาไปครับที่ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปีสิบเจ็ดนะฮะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองบวกและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมและแถมเงินกลับบ้านให้อีก สามหมื่น บาทครับออกรถคันนี้รับเงินสดกลับบ้าน สามหมื่น บาทครับผ่อน หกพัน กลางๆถ้าไม่เอาเงินสดกลับบ้านนะไม่เอาขับฟรีเหลือผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยฮะโอ้โหนะครับมาต่อที่ บี เอ็ม ที่เจ็ดศูนย์สี่นะครับคันนี้ สองพันสี่ ขอขายให้ถูกๆเลยนะฮะล้อแม็ก บี เอ็ม ขอบยี่สิบนะครับ ทุกอย่างสวยเดิมหมดนะฮะเบาะหนังเบาะใหญ่ๆ นะฮะ แอร์แบ็กนะครับรอบคันเลยนะฮะ ปุ่มอะไร multifunction ปุ่มสตาร์ทจอนะครับคอนโซลนะครับทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะฮะ ขับคันนี้ก็เป็นแบบเท่ๆเลยนะท่านเจ้าคุณเลยนะครับหล่อๆนะครับจัดไปเลยครับคันนี้เฮียเทพขายให้ในราคานี้ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจแคปจอ inbox มาได้เลยฮะ มาต่อกันที่ โตต้าอาแวนซ่าครับคันนี้ปีสิบสองนะครับปีสองพันสิบสองไม่ควรพลาดเลยผ่อน ห้าพัน ปลายเท่านั้น แล้วซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนด้วย จัดหนักจัดเต็มไปเลยฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ โอ้โหนะครับคุณพี่นี่บอกยังไม่พร้อมหนุ่งหนิงนะฮะ เค ที บอกยังไม่พร้อมก็แชร์วนไป ขอบพระคุณมากนะครับ คันนี้ได้เบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้นะครับจอ แอล ซี ดี นะครับ สวยเดิมราคาถูกนะฮะ พร้อมใช้พร้อมขายไปเลยนะครับสีขาวสเกิร์ตรอบคันคันนี้เฮียเทพจัดให้ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น สองรับประกันเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่นโลและซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับสนใจแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยครับอ่ะมาต่อกันที่มิลาดนะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับล้อแม็ก นะฮะล้อแม็กนะครับปีสิบแปดนะครับ สวยเดิมนะครับคันนี้ปุ่มสตาร์ทด้วยนะฮะ โอ้โหภายนอกภายในสวยๆเลยนะครับ กุญแจรีโมท central lock นะฮะ นะครับคันนี้คุณได้ ปุ่มสตาร์ทนะครับเลขไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับจอ แอล ซี ดี พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับสะอาดสวยเลย นะครับ จัดไปเลยฮะคันนี้ นี่ครับเครื่องยนต์เดิมหมดนะครับ เมจิกหัวน็อตต่างๆอยู่ครบเลยเดิมหมดนะครับสวยเดิมไม่แก๊สนะฮะ คันนี้เทพจัดให้ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมครับผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทและออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมรับเงินสดกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับสนใจแคปหน้าจอ inbox มาได้เลยครับมาต่อกันที่ ยาริสครับคันนี้สองพันสิบเก้าครับ สีแดงนะครับสวยเดิมนะครับโอ้โห เอาเอาเอาขออภัยครับ แจรีโมทนะฮะ นะครับเลขไมล์สวยๆเลย นะครับอ่ะ จัดไปเลยครับ โตต้า ยาริสนะฮะ สวยเดิมองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยครบหมดนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะ สีแดงปี ส องพันสิบเก้า นะฮะ สนใจ capture หน้าจอ inbox ได้เลยนะฮะ อ่ะ นะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อยครับ นี่ฮะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะครับ ecocar ประหยัดน้ำมันนะครับ สภาพเนี่ยเอี่ยมเหมือนรถป้ายแดงนะครับ ใหม่จริงๆนะครับ มกอะไรเดิมหมดนะครับ กาวเดิมคันหน้าเดิมซ้ายขวาเดิมเดิมทั้งหมดนะฮะ เดิมทั้งหมดเลย คันนี้ที่ได้จัดให้ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ห้า ปี ห้าหมื่น โลนะครับ และซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนครับ สนใจ capture หน้าจอได้เลยผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปีนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละ เก้าพัน ครับ สนใจ capture หน้าจอไปด้วยอ่ะแถมเงินกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทไปเลยครับ คันนี้รับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทครับ มาต่อที่ วีออสครับ คันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอไป ขับฟรีถึงเดือนมีนาคมปีหน้าเลย ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทนะพี่ วีออสผ่อนเดือนละ ห้าพัน ซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้า ค่อยผ่อนครับ จัดไปเลยครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ เข้ามาแล้วขออนุญาตกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ เจ้ามิลาดคันนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์ สามหมื่น กิโลเท่านั้นครับสำหรับเจ้ามิลาดคันนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โอ้โห สวยเดิมนะฮะ พร้อมใช้พร้อมขายกันเลย นะฮะ อยากได้อะไรขอให้บอกนะครับพี่เทพ จัดให้นะฮะ โอ้โห นะครับ เลขไมล์สามหมื่นครับ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่เกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยสะอาดเลยนะฮะ สภาพเดียวกับป้ายแดงเลย เอาไปที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี เราซื้อวันนี้ขับฟรีถึงเดือนมีนาคมปีหน้าครับ มาต่อที่นิสสันมาร์ชฮะคันนี้ปี สองพันสิบแปด ครับ โอ้โห สวยเดิมอีกหนึ่งคันครับนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบแปด ครับ สีดำครับ สภาพสวยมากๆนะฮะ สภาพพร้อมใช้พร้อมขายเลย คันนี้เทียบให้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี แล้วซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อน ถ้าไม่เอาขับฟรีถึงปีหน้าเหลือผ่อนแค่ประมาณ ห้าพัน กลางๆนะครับ สนใจ cap หน้าจอ inbox ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ยาริสครับคันนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ โอ้โห สวยๆอีกหนึ่งคัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอคันนี้ ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะครับ ซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนนะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะฮะ สวยจริงๆนะครับ อยากได้ต้องรีบมาเอานะ จัดไปเลยนะครับกับเจ้ายาริสคันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด สนใจ capture หน้าจอมันเลยนะครับผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน เท่านั้นออกรถวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนใครอยากขอดูรถเพิ่มเติม inbox มาได้เลยนะครับมาต่อกันที่เจ้า Vios คันนี้ครับเอาไปครับผ่อนเดือนละ สี่พัน พอครับ Vios นะครับล้อแม็กนะครับ คันนี้ตัว E นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับ ภายในนะครับได้เบาะหนังนะครับ กว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้พร้อมขายเลย นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ ปี สองพันเก้า รับประกันโครงสร้างนะครับ เครื่องเป็น หนึ่ง เอ็น แซด นะครับ วี วี ที ไอ นะครับผมจัดไปเลยครับเครื่องเบนซินนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับฝากระโปรงมอกอยู่ตาโตต้าอยู่ทุกอย่างเดิมหมดนะครับคันนี้ไปที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นสองรับประกันเครื่องเกียร์หกเดือน ห้าพัน โลและที่สำคัญครับออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าไปเลยนะครับผ่อนเดือน สี่พัน กว่าบาทมาต่อที่ยาริสครับคันนี้ปี สองพันสิบ ครับ สวยๆอีกหนึ่งคันครับสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะฮะ สวยมากนะครับพร้อมใช้พร้อมขายนะครับรถ สองพันสิบ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน พอครับฟรีดาวน์ไปเลยครับช่วยค่างวดอีกนะครับจัดไปเลย นะฮะ อยากได้อะไรขอให้บอกนะครับพี่เทพจัดให้นะฮะ ยาริสคันนี้ครับ สองพันสิบ ครับอ่ะดูห้องเครื่องหน่อยฮะ นี่ครับเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกับ Vios เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับเบนซินนะครับ วี วี ที ไอ นะครับฝากระโปรงนะครับตาโตต้าอยู่สติ๊กเกอร์ต่างอยู่ครบนะครับคันนี้ให้ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยและซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นสนใจ capture หน้าจอ inbox มาเลยนะครับมาต่อที่มิลาดครับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับมิลาดปี สองพันยี่สิบ ครับ สวยเดิมไม่น้อยนะครับพร้อมใช้พร้อมขับเลย นะฮะเลขไมล์ครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นครับโอ้โห ไมล์หมื่นเดียวครับ และออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้าครับ สองพันยี่สิบ ครับ มิลาดปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์หมื่นเดียวออกรถวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ไปเลยครับห้าปี ห้าหมื่น โลครับสนใจ capture หน้าจอ inbox มาได้เลยไมล์หมื่นเดียวถูกมากๆนะฮะ นะครับมาต่อกันที่ แอททาร์ครับอ่ะมีสองคันสีเดียวกันเลยแอททาร์ฮะ เอาไปเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองคันแอททาร์กับมิลาดสีบอลเงินเหมือนกันอ่ะให้ราคาเดียวกันคู่เลยแล้วกันนะฮะ นะครับจัดไปเลยครับคันนี้ไมล์สามหมื่นนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่จอ แอล ซี ดี นะครับเกียร์ออโต้นะครับ สวยจริงๆนะฮะเอาไปเลยครับโอ้โห จัดหนักจัดเต็มแล้วก็มิลาดคันนี้ครับ เช็คเช่นเดียวกัน นะครับ พวงมาลัย multi นะครับจอ แอล ซี ดี Airbag คู่เกียร์ออโต้ครับ เลขไมล์ก็ สามหมื่น เท่ากันฮะโอ้โห จะสวยจะถูกจะคุ้มอะไรขนาดนี้ถ้าเหลือ สามแสนกว่าบาทโอเคป่ะ อ่ะถ้าเหลือ สามแสนกว่าบาทโอเคไหม นะฮะ ดูฮะห้องเครื่องครับ นะครับเครื่องเดิมเมจิกหัวน็อตต่างๆอยู่ครบนะครับ เพจเดิมคันหน้าเดิมคันบนเดิมฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับอ่ะจำไว้นะพี่จำไว้นะ ดูตรงนั้นแล้วจำนะอ่ะแล้วมาดูคันนี้ครับ บล็อกเดียวกันหมด สไตล์เทพนะฝากระโปรงเนี่ยสติ๊กเกอร์ต้องอยู่กี่คันก็ต้องอยู่หมดคันบนไม่มีการพ่นสีนะครับเครื่องเมจิกหัวน็อตต่างๆแต้มตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะพี่ ไม่มีคันไหนชนนะเดิมหมดนะครับดูชัดๆนะอ่ะสองคันนี้เฮียเทพให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งคู่นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งคู่เลยฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีไทยชั้นหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมปีหน้ารับประกันโครงสร้างนะครับชนหนักจนน้ำท่วมจะต่อรับซื้อคืนเต็มราคาขายนะฮะและที่สำคัญนะครับออกรถสองคันนี้นะรับเงินสดกลับบ้านอีก สองหมื่น บาทด้วยให้เงินสดด้วยให้ประกันชั้นหนึ่งด้วยให้ค่างวดด้วย ให้จัดโอนด้วยฟรีหมดนะครับหักของแถมออกเหลือ สามแสนกว่าบาทครับสนใจต้องรีบแล้วนะฮะมีไม่เยอะนะฮะผ่อนกันที่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน ปลายนะฮะสนใจรีบเลยนะฮะมาต่อที่ เอ็ม จี ครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพอปี สองพันยี่สิบ นะฮะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ครับแล้วก็ซื้อวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้านะครับเป็นสี two-tone แดงดำนะครับล้อแม็กกระจกมองข้างไฟเลี้ยวแล้วนะครับภายในนะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่นะครับภายในเบาะก็จะเป็นลายตัวตัวแบบอ่าตัวท็อปนะฮะ เป็นลายแบบสกอตนะฮะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน จากไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight ไฟตัดหมอกครบเลย นะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แล้วก็ให้วันนี้ซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนด้วยสนใจแคปหน้าจอไปมาต่อกันที่ยาริสครับคันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจ้ะผ่อน เจ็ดพัน เช่นเดียวกันซื้อวันนี้มีนาคมปีหน้าค่อยผ่อนนะครับคันนี้แอร์แบ็กด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ สวยๆเลยยาริสปี สองพันสิบห้า ครับผม นะจัดหนักจัดเต็มเลยแล้วกันนะครับสำหรับยาริสคันนี้นะครับ สองพันสิบห้า นะครับ อยากได้ก็จัดไปเลยนะฮะสวัสดีทุกท่านเลย อยากได้ก็จัดเลยนะครับอ่ะ คันนี้ยาริสปี สองพันสิบห้า ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีภัยชั้นสองบวกแล้วประกันเครื่องเกียร์ห้าปีและขับฟรีถึงเดือนมีนาคมครับสนใจ capture หน้าจอ inbox มาต่อกันที่ โตโยต้าอาเวนซ่าคันนี้ตัว sport touring นะครับปี สองพันสิบหก นะครับสวยเดิมนะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็กคู่เบาะหนังนะครับ สีดำครับสภาพพร้อมใช้พร้อมขายเลย นะครับสนใจหัวเดียวตู้ทึบ inbox มาเลยครับสนใจรุ่นไหน inbox มาเลย นะครับ จัดไปเลยครับสวัสดีทุกท่านเลย นะฮะ คันนี้ตัว Sport Touring นะครับ Toyota Avanza นะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับคันนี้เบนซินนะประหยัดน้ำมันนะครับดูเครื่องฮะ สวยมากสะอาดมากเมจิกหัวน็อตต่างๆอยู่ครบเลยนะครับคมกริบเลย นะครับเดิมหมดนะครับคันหน้าคันบนซุ้มโช้คเดิมหมดฝากระโปรงเดิมกาวเดิมนะครับไม่มีตำหนิเลยนะฮะคันนี้เฮียเทพให้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์ห้าปีขับฟรีถึงเดือนมีนาคมผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นสนใจแคปหน้าจอ inbox มาเลยนะครับมาต่อกันที่ D-Max ปี สองพันสิบห้า ครับคันนี้ให้ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ยางซิ่งมาด้วยนะฮะ โอ้โหคันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งคันที่ สวยมากๆนะครับจัดไปเลยฮะอยากได้ต้องจัดนะครับ เนี่ยอ่ะอยากได้ต้องจัดนะครับ คันนี้นะฮะบอกเลยนะครับเป็น D-Max สี่ประตูนะครับ สวยจริงนะฮะ นะครับเบาะหมองนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มให้ สี่ประตูกว้างขวาง D-Max นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ สวยเดิมบางนะครับมาดูคันหน้ากันเครื่องเป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับคันบนเดิมเพจเดิม ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับนี่ฮะฝากระโปรงก็เดิมนะครับการันตีเลย นะครับเครื่อง สองพันห้า ดีเซลประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้เฮียเทพให้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันชั้นหนึ่งและประกันเครื่องเกียร์สี่ปี สี่หมื่นโลแล้วซื้อวันนี้ไปผ่อนอีเดือนมีนาคมปีหน้าให้ล้อแม็กด้วยโอ้โห ให้ทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสนใจครับเจ้าหน้าจอยบล็อกมาได้เลยนะครับโอ้โห รถตั้งขายใช่ไหมอ่ะแล้วทำไมมาจอดนี้ไม่จอดหน้าเต็ม น้ำมันหมดไปหาน้ำมันมา เอ็ม จี Extender สี่ประตู คันนี้เกียร์ออโต้ยกสูงเครื่อง สองพัน ครับ จัดให้หนักๆเลยฮะ วันนี้บ้าเลือดสุดๆเลยฮะวันนี้ ออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคม ปีหน้าไปเลยฮะโอ้โหคันนี้เอาไปครับปี สองพันยี่สิบ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ ห้าหมื่น นะฮะเอาไปที่ราคานี้นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพอออโต้ยกสูงนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วซื้อวันนี้ไปผ่อนทีเดือนมีนาคมปีหน้าผ่อนเดือนละ เก้าพัน สนใจ capture หน้าจอมาได้เลยนะฮะโอ้โหฝังโปรโมชั่นไปด้วยนะกันนะครับ ออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนมีนาคมปีหน้านะครับสิบสี่สาขาทั่วประเทศนะครับเหนือใต้ออกตกนะครับเชียงใหม่พิษณุโลกนครสวรรค์ นครพนม อุบล สระบุรี ชลบุรี ตรังภูเก็ตนะครับ แล้วก็สมุทรสาครนะครับ อีก ห้า ที่นะครับ สิบสี่ สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ และเร็วๆนี้อีกหลายๆสาขานะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันฝากรถด้วยด้วยนะครับ วันนี้มีแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวจะมีแบบ inbox มาก่อนอยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับรถรวมกัน ห้าร้อย กว่าคันแล้วนะฮะไม่ต้องกลัวเลยอยากได้อะไรขอให้บอกแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ